เย้ มานี่เร็ว เย้ เด็กๆเห็นลูกโป่งไหมคะ เด็กๆฟังครูนะคะ ครูอยากให้เด็กๆหาลูกโป่งที่มีชื่อของตัวเองให้เจอ พร้อมไหมคะเด็กๆ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ หมดเวลาเด็กๆมาหาครูเร็ว เป็นไงคะ เจอกันไหมคะ
ไม่เจอครับ
คราวนี้ครูจะให้เด็กๆหยิบลูกโป่งคนละ1ลูก เจอชื่อเพื่อนคนไหนให้เอาไปให้เพื่อนคนนั้น ลูกโป่งพวกนี้ก็เหมือนความสุขนั่นแหละ เราจะไม่มีทางหาเจอเลย ถ้ามัวแต่สนใจความสุขของตัวเอง แต่ถ้าเราสนใจความสุขของคนอื่นบ้าง เราก็จะได้รับความสุขนั้นกลับคืนมาเหมือนกัน
ครูบีมครับ
ว่าไงครับชุน
แล้วในสังคมของเราอ่ะจะมีคนใจดีแบบนี้อีกไหมครับ
มีสิครับชุน และจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรามีน้ำใจให้กัน
น้ำใจไมตรีอันทรงคุณค่าที่เราทุกคนมีให้แก่กันนี้ เปรียบเสมือนพลังอันยิ่งใหญ่ที่ผนึกเข้าด้วยกัน เป็นกำลังสำคัญให้บ้านเมืองของเรานั้นมั่นคงดำรงอยู่ และพัฒนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างยั่งยืนถาวรตลอดไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว